สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมบอสเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปดูประวัติความเป็นมาของ Facebook นะครับว่ามันเป็นมายังไงนะครับ ใครเป็นคนสร้างอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับมาร์ค เอเรียส ซักเคอร์เบิร์กเกิดเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม คริสตศักราช 1984 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดย Facebook ในรุ่นแรกมีชื่อว่า FaceMart เกิดขึ้นเมื่อ 2003 ขณะนั้นมาร์คยังคงเรียนอยู่ปีที่ 2 ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มาร์คก็เริ่มเขียนบล็อก และในเวลาต่อมามาร์คก็เริ่มสร้าง FaceMart บนหอพัก มาร์คบอกว่ารูปที่ถ่ายบางรูปนั้นน่าเกลียดมาก จนเอาไปเปรียบเทียบกับสัตว์ต่างๆได้เลยแหละ มาร์คเริ่มเขียนโปรแกรมให้สุ่มรูปขึ้นมาคู่กัน 2 รูป แล้วให้คนโหวตว่าด้านซ้ายหรือด้านขวาที่หน้าตาถูกใจกว่ากัน ต่อมามาร์คได้ทำการแฮ็กรูปนักศึกษาเข้าคอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแล้วก็ก๊อปรูปนะครับมาลงเว็บไซต์ของเขานั่นก็คือเว็บไซต์ FaceMart นั่นเอง ต่อมาเว็บไซต์ FaceMart เป็นที่นิยมอย่างรวดเร็วในเวลาไม่ถึงวันมีคนเข้ามาชมถึง 450 คน และมีคนดูรูปไปทั้งหมด 22,000 รูปเลยทีเดียว แต่ทว่าไม่กี่วันต่อมาฮาร์วาร์ดได้ทำการปิดเว็บไซต์ FaceMart แล้วแจ้งความจับมาร์คข้อหาละเมิดความเป็นส่วนตัว และแฮ็กเข้าระบบคอมพิวเตอร์ เทอมต่อมานะครับ ปี 2004 มาร์คเริ่มสร้างเว็บไซต์ใหม่ขึ้นมาที่มีชื่อว่า The Facebook เขาได้รับแรงบันดาลใจจากบทความในหนังสือพิมพ์ที่เกี่ยวกับกรณีของ FaceMart บทความนั้นกล่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ย เว็บส่วนกลางลักษณะนี้น่าจะมีประโยชน์มากมาย The Facebook เริ่มใช้งานได้ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2004 มาร์คบอกว่าหลายๆคนเนี่ยพูดถึงการมี Facebook คือจุดรวบรวมรูปของนักศึกษาและอาจารย์ของฮาร์วาร์ดมันเป็นอะไรที่ตลกมากเลย เพราะมหาวิทยาลัยนั้นต้องใช้เวลานานเป็นปีๆนะครับ กว่าจะทำเจ้าตัวนี้ขึ้นมา และตัวเขาทำได้ดีกว่า แล้วก็ทำได้ในอาทิตย์เดียวด้วย ภายในแค่เวลา 24 ชั่วโมงเท่านั้น The Facebook มีคนมาลงทะเบียนสูงถึง 1,500 คน และภายใน 1 เดือน ครึ่งหนึ่งของนักศึกษาปริญญาตรีทั้งหมดลงทะเบียนกับเขานะครับ เดือนมีนาคมปีเดียวกัน มาร์คและกลุ่มเพื่อนๆก็ได้ขยาย The Facebook ออกไปยังมหาวิทยาลัยชั้นนำอื่นๆ จากนั้นก็ขยายไปทั่วอเมริกาและก็ทั่วโลกในเวลาต่อมา ในปี 2005 คำว่า The ก็ถูกถอนออกจากชื่อ The Facebook มาร์คและเพื่อนๆได้จดทะเบียนชื่อโดเมน facebook.com ในราคา 200,000 บาท